มันต้องเอาออกจากห้องอันนั้นอ่ะ
ไอ แล้วทำไมกี้เฮ้ย อยู่ๆก็จะถามว่ากี้ออกจากลิฟต์มาได้ไงกี้อย่ากี้เราก็รู้จักกันมานานอย่าทำร้ายกันเลย
มาอยู่ในห้องอยู่ในห้องนี้
นี่คุณพาให้ผมมาเจออะไรไปเนี่ย เมื่อกี้คืออย่างยาก
เหลืออีกสองด่านนี้เราก็จะเป็นอิสระแล้ว
อิสระจากอะไร
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้สิบเหรียญแล้วมัน earn freedom มันจะเป็นยังไง
แล้วผมได้เหรียญด้วยปะ
คุณก็ได้นะคุณเล่นกับพวกผมอะคุณก็ได้เหรียญนะ
อ๋อเออดีไป
ห้ามทำเสียง ศัตรูจะได้ยินเสียงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> ตายกูตาย มาเริ่ม
มีอติไหมนี่มีอติได้อยู่ไม่มีอติ
ย่องก่อน อุ้ย โหคุณอย่าทำเสียงดิ
เราต้องถือไซลิงไว้ไว้ก่อน
เอา
โอเคเอา
เอื้อโดนทุบไปแล้วหนึ่งที
มีคนโดนทุบ เฮ้ยอะไรอะใครใครใครอะไรอะไรอะไรโอ้ยโอ้ยทำไมมันทำไมมันหืดหัดทำไมมันหืดหัดไม่เอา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 แล้วมันตามผมไปเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่กันตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมันตามกูวะ
เออ ตามหากูด้วยไอ้สัตว์
อย่าอย่าไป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  อุ้ยมันตามกู
โอ้ด่านนี้นี่ก็ไม่ชอบ
อะไรวะมันตามผม
<laughs>
อุ้ยแล้วผมวิ่งไม่ได้ผมวิ่งไม่ได้อุ้ยมันหืดอยู่ข้างหลังมันหืดอยู่ข้างหลังมันวิ่งไม่ได้อู้ไปแล้ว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 กูไปก่อนละ อู้ โอ้โดดลงมาเจ็บด้วยเอาเบอร์ แล้วมันไม่ทุบเบอร์แล้วเบอร์ช้าสุดนี่ อะไรอ่ะแล้วทำไมมันวิ่งตามผมแทบเป็นแทบ
<laughs>
โดดไงเฮียโดดลงไปอะ
ตายเอามีคนโดดลงมาแล้ว เบอร์แม่งน่องนั่งเนียนมาเลยอะไรวะเนี่ย โอ้ไม่ยุติธรรม
อย่างนี้แหละว่าเกมนี้ใครอ่อนแอก็ดูแลตัวเอง
เดี๋ยวนี้มันเด็กเฮียจริง
โอ้ จะกระทืบคุณก่อนเนี่ยอุ้ยอุ้ย กูไป
<laughs>
ละไอ้ยังกูไปละ
ขึ้นไปจูนเครื่องเอ๊ะเล่นกับมันให้ขึ้นไปขึ้นไปจูนเครื่องเลยกูเล่นกับมันให้อยู่
โอเคโอเคตกลงต้องไปไหนอ่ะ
จูนเครื่องเร็วจูนเครื่อง
วันนี้ไง objective เอาแล้วปิดประตูใส่ผมไหมเนี่ย
อุ้ย
วิ่งให้สนุกนะพวกมึงอ่ะ
เหี้ยเลย
กูไปแล้ว
เรื่องนี้รอดแล้ว
ลาก
รอดแล้วมัน
มีของให้เก็บด้วย นี่คืออะไรวะจำไม่ได้ละแต่ผมมีขวดอันนึง
จูนเครื่องจูนเครื่องเร็ว
เดี๋ยวเบอร์กี้จูนอยู่ โอเคเสร็จแล้วทำอะไรต่ออุ้ยเสียง
อยู่ เสร็จแล้ว
ตกใจหมด
มันให้เราไป
โดนอีก
ดูอีกสามเครื่อง
ไอแบบที่คุณทำเมื่อกี้อะนะ
ได้แล้ว
อ่าแล้ว skill ผมใช้ได้ยังเนี่ย
มันคูมันยังคูคูคูดาวอยู่
อ๋อ
มันมันมันคูลดาวอยู่อะมันใช้ได้เลยเหรอ
วางได้
ไอของผมมันกดได้แล้วนะ แต่ว่ากดแล้วมันหายไปเลยไหม
ไป cooldown เวลา cooldown ไม่เท่ากันแต่ละคน
ไม่กล้ากดวะเก็บไว้ใช้แล้วกัน
วางได้บัสจะวางก็วางได้
เอ่ออ่าผมวางดูแล้วกันอ่ะ
กดคลิกซ้ายมา
อ่าผมวางแล้ว มันคืออะไรอ่ะ
อ่ะ บัส
ฮะว่า อะไรอ่ะอ๋อยาอ๋อผมของเต็มแล้วดิผมมีสามช่องเต็มเลย
โอเค ผมสแกน คุณเห็นไหม
ไหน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 
จุดจุด
จุดจุดเหรอ ผมไม่เห็นอ่ะ
มันเป็นจุดหรือว่าเป็นยังไงอะอยากรู้อะ
ผมไม่รู้อ่ะผมไม่เคยเห็น
มันจะเป็นจุด
มันเป็นจุดจุด
อ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วมันจะเป็นกระเพื่อมกระเพื่อม
ใครเห็นกูวะ
ป้า
ฮะอู้ปไปละ
ป้าวันฮิตคิวเหรอ
ไปก่อนละแหวก
วิ่งเร็วด้วยประเด็นอะ
<laughs> หนีเร็วเบอร์หนีเร็ว โอเคมันไล่เบอร์ใช่ไหมกูออกมาแล้ว
ห้องไหนบ้างวะ
ต้องไปทางนั้นเหรอ
เดี๋ยวห้องฝั่งนู้นเบสฝั่งมึงมีอันนึง
นี่อะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะอู้มีคนเห็นผมมีคนเห็นผม
ไปเดี๋ยวกูดูแมป
มีคนเห็นผมไปแล้ว
ของมีตำแหน่ง
เฮ้ยผมวางกับดักไว้นี่ในกับดักผมทำงานไงวะ มาเร็ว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  มาโดนเร็ว โดนเร็วเอ้ยเอาเยี่ยม มีคนอยู่ในนี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยยักษ์
ผมจะแอบซะหน่อยออกไป
ที่ฝั่งนี้มียักษ์
ออกไป เด็กเหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เอาเอาป้าป้าป้ามาติดสโมกป้าป้าไม่วิ่งมาติดสโมกกูติดสตันไปอีกตัวแล้ว กูจะไปไหนดีวะเนี่ย วิ่งกลับมาที่เดิมผมวิ่งกลับมาที่เดิมเฮ้ยโอเคโล่งโล่งโล่งกูแอบ ไปแล้วเจอกัน
อยู่ไหนว่าเครื่องเฮีย
เฮ้ยมันเห็นมันรู้ได้ไงอะ โอ้
วิ่ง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 
อ๋อช่วยด้วยอ่าล้มเลย เออ
เฮียเครื่องอยู่ไหนวะเนี่ย
อย่าอย่ามายุ่งกับกู อุ้ยเอาเอามันโมลี่ผมมันโมลี่ผม
มันมีไซลิงอยู่
ช่วยด้วย
อย่าโมนี่เพื่อนกู
โอ้ยโอเคขอบคุณครับ อุ้ยหนีเร็วหนีเร็วเต็มไปหมดเลย อ๋อมันหวด
เบ้งทำไปกี่อันละ
นี่
ใครอะ
อันหนึ่งเหรอ
โดนยักษ์โดนยักษ์ยิกอยู่
บ้าเลย
อ้า
นี่
<laughs> ไม
เฮ้ยยังยังยัง
่ เอาไม่ได้ทีเดียวตายเหรอเห็นเมื่อกี้บอกทีเดียวตาย
มันไม่ใช่ท่าวันฮิตเมื่อกี้
อ๋อโอเคโอเคโอ้โชคดีไป
เชี่ยช่วยบาไม่ได้โดยตัวไล่อีก
นึกว่าจะไม่รอดแต่แล้วเอ้า
สัตว์ ชีวิต
ผมช่วยเองรอไป
<laughs> มัวตัวหมดแล้วมัวตัวหมดแล้วช่วยผมก่อน โอ้ผมว่าผมเนียนแล้วนะอยู่ในกล่อง
ดูให้ด้วยนะ
โอ้ตรงนี้ก็มีอีก
แล้วนะ
ดูหลังให้ด้วย
ตัวนึงอีก โอ้
โอเคผมครับอุ้ยป้าป้าป้าอยู่ขวา
ย ที่ฝั่งนี้ผีมันเยอะจังเลยวะ
ป้าป้าป้าอย่าอย่าอย่าไม่เอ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 าไปแล้ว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 ผมไป
โอ้
ปิดประตูใส่มัน
ไหนได้บ้างอ่ะผมลงข้างล่างแล้วอ่ะ โอ้จะไปแอบไหนดีอะข้างล่างที่แอบไหมอ่ะอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว วับบอกว่าจะเนียนเนียนเนียนบอกว่า เนียนเนียน เนียนเหรอได้เหรออย่างนี้ได้เหรอ
อ้า
ถ้ามันเดินเข้ามากูไปนะ ได้เหรอวะ ไอ้เหี้ยได้วะ ได้วะได้วะไอ้เมื่อกี้ยังเนียนกว่าอีกทำไมไม่รอดวะ โอ้โห
ทำเสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง
อยู่ๆตาถั่วตรงเวลาซะด้วย
สุดยอด ระหว่างที่พวกเรากำลังวุ่นเอ้ย
ผมก็แอบอยู่อะระหว่างที่คุณวุ่นวายอะป้ามันขึ้นไปแล้วนะ ระวังด้วย ต้องไปเปิดมันอยู่ไหนอะ ผมเดินหามาสักพักแล้วเนี่ย
อยู่ฝั่งขวาหนึ่งฝั่งซ้ายอันหนึ่งอย่าลาน
อ๋อโอเคผมอยู่ฝั่งขวา
บ้านบ้านอยู่แถวนี้ใช่ไหมมาเปิดนี่ก่อน
ครับ
เจอแล้วเครื่องหนึ่ง
เปิดแหละ
โอ้โหเฮียป้าแม่ง
เอ้าประตูมันปิดอ่ะผมไปไงนี่อุ้ย
อ๋อใช้ไปแล้วเครื่องนี้ เฮียปลาอะไรปลาอะไรเพื่อน
มีตัวใหญ่อยู่กับผมอ่ะแป๊บนึงนะ
วิ่งไกลอีเห็นโคตรไกลอ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
กำลังไปกำลังไปมันมีตัวใหญ่อยู่ผมต้องช้า
จะเปิดห้องมัน
ๆเอ๊ะทางนี้มันโผล่ไหนวะ
ป้าเบอร์
อ่า โอ้ยมันเปิดประตูมา
อุ้ย อุ้ยเอาเอาผมก็เจอเหมือนกัน <laughs> ไปแล้ว
เปิดประตูมาได้ไงโอ้โหโดนตันจบแล้วกู
อะไรวะเนี่ย อย่าอย่ามาไล่ผมเลย
เอเครื่องอยู่นี่
ไปนี่ใครอะตัวปลอมปะนี่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจริง มันมีตัวใหญ่วิ่งตามมาระวังนะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
มาอยู่นี่เฮียยักษ์อยู่นี่
มันมืดมันมืดมันมองมองไม่เห็น
นั่นๆมันมันตามผมมามันตามผมมาผมผมแอบก่อนละโชคดีครับ
กลับไปแล้วมันหลุดแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ทำเครื่องก่อน
โอเคเครื่องอยู่ไหนอะผมหาไม่เจอทีนี่
อ๋อมีห้องชุบได้นี่หว่า
ตรงนู้นเป็นไงบ้างอะให้ผมไปช่วยไหม
เบอร์คามมานี่ได้ไหม
ห้องน้ำนี่เข้ามาได้ไหม
เดี๋ยวไปเฮียยักษ์นี่ทำเครื่องไอ้สัส
เออป้า เปิดเข้าไปห้องน้ำแล้ว
ให้ผมรอให้ไหมให้ผมรอให้ไหม โอเคไม่ต้องอะ
เฮียมันรู้มากอย่างวะ
เออ
<laughs> พวกนี้มันรู้ดี
เห็นแล้วเครื่องนึง
โอ
นี่เสร็จแล้ว
ล็อกประตูได้
เคฝั่งนี้เสร็จแล้วฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
ปิดประตูแล้วก็ล็อกก่อน
เหลือฝั่งเบอร์คนเดียว
อุ้ยโหตกใจหมดไอ้โหโอ้ยตัวใหญ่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 แอบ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 
มาวัด เฮ้ยเฮียอุ้ย วัด
ฝั่งนี้หมดแล้วยังมีอีกอีก
เมื่อกี้ประตูมันปิด
เนียนไหมวะเนียนเนียน
แล้วแล้วเหลือฝั่งพวกมึงอะ
เบอร์ก็เลย
ฝั่งนี้มันมีเครื่องเดียว
ผม
เบอร์เกิดอีกกอง
เบอร์ก็เลยไม่ได้นี่
เอ๊ะอยู่ไหนวะเอาไปแล้วเหรอยี่มันเร็วจังอะทำไมมันมูฟเร็วจังอะโอมเดินกลับไปแล้ว
ข้างหลัง
มันเปิดห้องรับก่อน
กูไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ป้าแม่งเปิดประตูได้
เออ เพิ่งรู้เลย
มาบัส
นะมามาแล้วมาแล้วมาแล้วไหนห้องลับ
อ่ะ
ก็รู้เลย
อ๋อนี่เหรอ
เขารู้นะตัน
เออฟาร์มฟาร์ม อ๋อไม่ใช่นี่อ๋อห้องลับอยู่ข้างหน้า
ปิดทำเหี้ยที่สุด
ไอ้ปกลุ่มนี้กลุ่มฟ้าตรงนี้
อ่าฮะ
มันตันเนี่ย
กดเลยไหม
เนี่ยทางต่อไปต่อ
เห็นที่ mark ไหมเห็นที่ mark ไหมนู่นนู่นนู่นผมผมนู่น
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วให้ให้กดเลยไหม
กดนะสามสองหนึ่งกดเลย
โอเค
เนี่ยมันต้องแบดประตูดิ
ห้องลับเปิดเลยนะมาฟาร์มของก็ได้
ใช้ห้องรับแล้วห้องรับเปิดแล้ว มียาไหมวะ
ป้าอยู่อยู่ข้างนอกไหม
ผมวางกับดักหน้าห้องลับไว้
ไม่มีใช่ไหม
จะได้แบบเอา
มีมีมี
อยู่แหละ
ไว้ชุลมุน
อยู่อยู่อยู่
วิ่งหนี มีอะไรบ้างผมอยากได้ยามากเลย
ต้องแบดอะ
เดี๋ยวผมชาร์จไฟก่อนแล้วก็เอายาเอ้ยยาสีทองไม่เอาเก็บไว้คนอื่นดีกว่า
แบดแรงเลย
วิ่งเลย
พอละ
เอามา เติมพลังเรียบร้อย
รู้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหนในห้องสุดท้าย
เข้ามาห้อง
ชิบหายเฮีย
เอา
ไม่ไม่มัน
สไลด์มันจะ
เป็นไงบ้าง
มันตามตามตามเลยที
อยู่ไหนอะ
มันอยู่ห้องฝั่งนู้นแหละไอ้เหี้ย
เอาล้มอยู่ทางขวานู้น
บอยบอยดอมบนอ่ะ
ไปเดี๋ยวผมไปช่วยเบอร์แป๊บนึงนะ
ห้องทิศขวาเลย
เราไปยังไงวะตรงนั้น
สัตว์
เจอแล้วเจอ
อุ้ย โถ่เอ้ยหลอนหลอนหลอนตกใจหมดตอนนั้นเป็นไงบ้างอะคุณ
ไม่ใช่แล้วนี่มันผีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 นึกว่าเดี๋ยวนึกว่าเพื่อนนึกว่าเพื่อน
เอ้าทำไมมันไล่กูแทนวะ
เอาเอาดีไปดี
รอให้ละ
ดีไปดี
โอเค
เดี๋ยวผมไปช่วยพวกนู้นเอง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ตรงนี้ก็เจอตรงนั้นก็เจออะไรวะเนี่ย เอาเบอร์แล้วผีอะ
เนี่ยสมองนี่ดีอยู่นี่บอก
ป้าอยู่ในห้อง วิ่งเลยวิ่งเลย
เราจะต้องไปทางไหนต่อ
มันจะออกมา
มีใครมีใครทำมีใครทำเครื่องได้อยู่รอบ
ยังยังไม่ได้
ไม่ใช่
มันไล่นะ
ทำพี่
ป้าเหรอ
อุ้ยอะไรเนี่ยโว้แล้วคุณพามาทำไมวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยผมเดี๋ยวผมใช้คาถาควัน เฮ้ยเรียบร้อยไปละอืมนี่โดนควันกูไปดี
เออ วิ่งเข้าห้องเลยย่องเลย
โอ้นี่ก็หลอนเหลือเกิน คุณพามาทำไมวะเนี่ย
อันนี้บัส
เออ โอ้ขอบคุณครับจะได้ไม่หลอน
มันไล่ใครวะ
ไอ้กูไล่กู
อ่ะผมแยกกับยาทอง นี่เอาไปเลยเอาไปฮิวซะ
ทำเครื่องนี้ยังเนี่ยเครื่องเสร็จแล้วนี่หว่า
เอาแล้วไหนอะ แล้วไหนนั่นนะผมอะ เอามันตกอยู่ที่ตีนอ่าผมเก็บก่อน
อันนี้อันนี้บ้านกดกดใช้ได้ได้ได้เลยนะเนี่ย
ทำไมอะผมเลือดเต็มนี่
ไม่มันเป็น booster มันจะเพิ่มเลือด
อ๋อ
ถาวร แล้วก็ใช้ antidote นะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่ใช้อันนี้
อ่ะผมใช้ตีโดสก่อนได้ไหม โอ้ยมันมันหลอนหูผมไม่ไหวเด้
ไม่ antidote มันอยู่เนี่ยบัส
ก็ผมคืนคืนคุณไปอ่ะไหนอ่ะอ๋อนี่ไงโทษทีมองไม่เห็นอยู่ที่ตีนพอดีเลย
อยู่อยู่พื้นอ่ะ
อ่าสมองใส แล้วก็
ทางไหนวะเนี่ย
ยาเหลืองใช่ไหมอันนี้ก็คือกินแล้วเพิ่มเลยเหรอ
ต้องลงลงไปข้างล่าง
สไลด์ฟิล์ม
เอาผมเก็บไว้กินแล้วกันเอาไว้แบบเลือดลดแล้วค่อยฟื้นทีเดียว นี่ตรงนี้มีกับดักผมอยู่นะ มา วิ่งได้
สัตว์
นั่นตัวอะไร
อุ้ย ไออะไรอะแดงๆรอบๆนั่นคืออะไรอะ
อ่าอันตี
สกิลฮิล
ตีฮิว
อ๋ออันติฮิวเหรอ ผมตกใจหมดเลยโผล่เข้าไปแล้วอยู่ๆก็แดงเต็มจอ
เบอร์ยักษ์
แล้วห้องนี้เราต้องทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าอย่าเห็นนะนี่กูวางควันอัดเฮ้ยโอ้โหโอ้โหควันกูทำงานทันทีเร็ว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 มันติดสตันอยู่ต้องทำอะไรนี่
ไม่ไม่ต้องหยิบแล้วก็ไปกดไปฝั่งนู้นอ่ะ
ฝั่งข้างนอกอะเหรอ
ต้องเป็นคนหนึ่ง กดปุ่มแล้วก็ยกออก
ก็คือดึงออกไปเหรอ
บ้านถือถือออกไม่ได้นะ
เอาถือออกไม่ได้เหรอ อ๋ออ๋องั้นทิ้งไว้นี่แหละก็คือไงต้องกดปุ่มเหรอ
วางไว้ แล้วก็เดินออกไปไอ้เหี้ยมาแล้ว
ไม่เห็นกดได้เลยเอ้าหยิบบอกไหมนี่ เดี๋ยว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 เหมือนอยู่ข้างหลังเลยอู้ กูไปละกูไปละอะไรวะเนี่ยไม่รู้เรื่องไม่เป็น
วิ่งเลย สตันเลยเมื่อกี้
ต้องทำอะไรวะ
ใช่ มัน มันต้องเอาออกจากห้องอันนั้นอ่ะ
ไอ้ แล้วทำไมกี้เฮ้ย อยู่ๆก็จะถามว่ากี้ออกจากลิฟต์มาได้ไงโอ้ตัวปลอมอย่างเนียน ควักมีดกี้ควักมีดใส่ผมไม่ดิกี้ยากี้ยาเราก็รู้จักกันมานานหินนะไม่ใช่ตัวจริงนะ ไปแล้วไปแล้ว
เยอะ ทุกหาพ่อไอ้สัส
กี้ยากี้เราก็รู้จักกันมานานอย่าทำร้ายกันเลย
อยู่ในห้องอยู่ในห้องนี้ หยิบมาไปหยิบมาไป
เกี้ย แทงกูตั้งหลายที
เหลืออันนึงแล้วก็วางลงพื้นไปเลยอันนี้
มีใครมาตั้งตรงนี้ให้ไหมเบส
ผมอยู่แถว
มาตั้งกันตรงนี้
ไม่ได้โดนไล่อยู่
เนี้ย เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเอง
มาหยิบตรงฟิล์มเห็นไหมจะอยู่ตรงพื้นอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หยิบมาใส่ตรงนี้ให้หน่อย
ตรงไหนอ่ะ อ๋อไอ้ปุ่มเนี่ยเหรออ่ะผมโยนลงไปแล้วผมต้องกดใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวเรากดเอง
อ๋อมันอ๋อมันเป็นคนละฝั่ง
มันต้องมันต้องทำอย่างนี้ สามอันใช่
อ่ะแล้วเหลือกี่อันอ่ะ ครบแล้วเหรอ
เสร็จแล้วหนึ่งอัน
อ๋อโอเค
ห้องไหนห้องไหนบอกห้องด้วยบอกเลขห้องด้วย มันจะมีคลาสหนึ่งที่มันไม่ไม่ต้องไม่มีห้อง
โอ้ผมนึกว่าตัวปลอมเมื่อกี้เฮ้ยเสียงใครคือทัดเสียงใครคือทัด
ขั้นสองมันมีอยู่อันหนึ่ง ได้ยินเสียง
หูจุ๊บ
มันเรียนอยู่
โอ้เนียนเหรอวะ ชี้ได้เหรอ
คลาสสามมีเหมือนกัน เหมือนกัน
ผมหลบมาตัวนึงไม่รู้มันวิ่งไล่ใครอยู่ ไอ้ตรงนี้ก็คือเรียกฟิล์มแต่ว่าฟิล์มนี่อยู่ในห้องนี้แล้ว
คลาสคลาสสามเสร็จแล้ว น่าจะเหลือคลาสสองใช่ไหม
คัดสองอยู่ไหนอะ อู้
ดูดูก่อน
คุณหนีใครมัน
ขั้นสองมันดูโล่งๆวะไม่น่าใช่หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เหลือคลาสสี่นะ
วางควันไว้แถวนี้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้ย
ยักษ์อยู่นี่นะ
ผมวางควันอัดหน้าเลยอะเอากระถาควันโอ้โดนไปทีนึงอีก เลือดจะหมดแล้ว ผมกินยาเลยแล้วกัน อ่าอ๋อนี่ไงมันไปแล้วโอ้เดี๋ยวโอ้กูเพิ่งกิน
คลาสคลาสสี่มีคนนั่งเรียน
โอเคก็เหลือคลาสสี่แล้วนะ
ยากูหนีตัวเล็กเจอตัวใหญ่อะไรวะเนี่ย กูหนีเร็ว
ไอ้เหี้ย
<laughs> ผมขอโทษ
มียาเลือดไหมเดี๋ยวดรอปให้
ผมก็ไม่รู้ว่าคุณอยู่ตรงนั้น นี่คือห้องสุดท้ายแล้วป่ะ
ของเยอะ
ไม่มี
ล่อมาแล้ว
นี่หว่า
ใครอยู่ในตู้ด้วยอย่าเข้าตู้นะ
ล่อมาแล้ว
โอเคใส่ใส่ใส่แล้ว
ผมต้องทำอะไรอ่ะ
มาหยิบไปสวอปหน่อย
หยิบฟิล์มเหรอ แล้วก็ไปเปลี่ยนกับไอ้นี้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนอยู่ในตู้นะระวังนะ
โอเค
โอเคผมเปลี่ยนฟิล์มแล้ว แล้วไงต่อ
เลสเตอร์อยู่ไหนวะเหี้ยคนนึง
ผมกลัวไอ้ตู้นี้ออกจังเลย มันไม่ออกมาใช่ไหม คุณจะไปไหนอะ
บาสฟีเมีย
รอผมด้วย รอผมด้วย คุณคุณอย่าเพิ่งรีบวิ่งดิรอผมด้วย อุ้ยผมนึกว่ามีคนไล่หลังมาเมื่อกี้ อุ้ยเหมือนมีคนไล่หลังผมมาเลย อู้จริงด้วยมีคนไล่หลังมาจริงด้วย <laughs> รอผมด้วยรอผมด้วย โอ้ปาขวดใส่มัน
วิ่งตรงมาเลย
ไอ้เครื่องมันยังอยู่ไหน
ไปแล้ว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 แอบ
บาสฟีเมีย
เจอกัน บายพรีเมียร์ ใช่แล้วผมเป็นโรคกลัวทุกอย่าง
ไม่ใช่ห้องนี้
ตามมาปะ
เนื้อหาอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
Stop Bad
ผมจะได้ยินเสียงมันอยู่เลยอ่ะ
Premiere in the Chapel
มันอยู่หัวโค้งด้านหน้า อ่ะ ผมออกไปดูแล้วกัน เห็นปะเห็นไหมวะมันไม่อยู่แล้วเหรอมันไปแล้วเหรอ
อยู่ๆก็เงียบ
อยู่ข้างนอกแน่เลย
อยู่ๆก็เงียบ
นี่ตรงนี้
ไม่รู้ไม่รู้จะพูดเลย
มามานี่มานี่
กูขอถอนคำพูดไม่เงียบแล้วไอ้สัตว์
อุ้ยมันเร็วหลอกข้างนอกแล้ว อุ้ย โอ้ จะต่อยเราอะ
ใช่
เนี่ยเครื่อง
โอ้กำลังคืนเครงเลย มาเดี๋ยวกูเปิดเพลงมันๆให้ เอา
โชกโชก
เปิดดีๆก็ได้ อุ้ย
หาหากุญแจมาเปิด
กุญแจเหรอ
ต้องดูกุญแจก่อน
อุ้ย โอ้
เฮ้ย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ YouTube ไม่ชอบ YouTube ไม่ชอบปิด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 
<laughs> มีมูลกับดวงตา
ไป ซ่อมเจนครับซ่อมซ่อมเจนใต้ดินกับหากุญแจ
กุญแจ มูล
ผมมีแบตเตอรี่เนื้อ
เออเยี่ยมผีมาผีมา
โอ้ยไหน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  อู้เอาเอาแล้วมันมันเล็งผมแทนแล้วอะโอ้โอ้แล้วปิดประตูใส่ผมด้วยรอกัน โอ้ปิดประตูอ่านอีกแล้วกูไปก็ได้กูลงข้างล่างก็ได้
เชี่ยมันโดนได้ยังไงวะกูงง
กี้ช่วยด้วย มันมีคนมาโอ๊ย ผมเดินไม่ได้มีคนกรีดอัดหู มันอยู่ไหนตัวกรีด โอ
เบสไอ้ที่นี่มันตาบอด
้
มึงวิ่งลงมานะ
ลงมาแล้ว ไอ้ตู้นี้เหรอ
ไปเลยไปเลย
ตู้นี้ต้องทำอะไรอ่ะ
มา
อ๋อสับไฟ ต้องให้มันออนทั้งหมดเหรอ
ออนให้หมด
อ๋อโอเค
ทางด้านนี่แดดมาแบดหน่อยนี่ใครอยู่
อืมได้แล้วเสร็จแล้ว
มันทำอีกฝั่งนึงด้วยมีสองฝั่ง
อีกฝั่งอยู่ไหนอ่ะ
ได้กุญแจอย่างเดียวเพื่อได้อะไรลูกตาใช่ไหม
โอ้มัน เดินไม่ได้
ใช่หาพระจันทร์
มันกรีดกอกหูผม
กูกูทำเครื่อง generate อยู่
อ่ะเข้าตู้แล้วกัน <laughs> มันกรีดกอกหูกูนะ เข้าตู้เลย อีกเครื่องอยู่ไหนกี้ กี้แก้เครื่องไหนอยู่นะ
เครื่อง generate เสร็จแล้วเครื่อง
โอเค โอ้อีกแล้ว
ไอ้เชี่ย
มันน่ารำคาญจริงว่ะตัวนี้
โอ้โห ฉีดยากูทะลุแอนิเมชัน
ผมได้อะไรอะอะดรีนาลีนมา
น่าเกลียดเกิน เจอพระจันทร์แล้ว
อ่ะ
โอเค
ปั๊มเลย
เจน
เฮ้ยผมเจอถังน้ำมัน ต้องไปทำอะไรถังน้ำมันนี้
ไปใส่เครื่องหนึ่ง
ใส่เครื่องเหรอ ไอเครื่องปั่นไฟอะนะ
โอ้โหกรีดโคตรไกลเลยเฮีย
มึงคิดบ่อยอ่ะ
จริง กรีดบ่อยมาก
เฮ้ยเฮียนี่มาเบอร์
ผมไม่เห็นใส่ได้เลยอะ
เลย ตัวอะไร
ในวิชั่น
เราต้องใส่เครื่อง
โอ้โห
อืมเก็บของก่อน
ไหนว่าเครื่องหนึ่ง
แบตเตอรี่
มีใครช่วยกูแบดได้ปะ
เอ้ยเครื่องอยู่ไหนอะถังน้ำมันอยู่ที่ผมนะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เบสช่วยแบดหน่อย
เฮ้ยเฮียโอ้
บัส ถัง
วาง
โหโดนกิ๊บอื้อหือ
น้ำมันอยู่อยู่ไหนอะ
สโมกไว้เผื่อไว้วิ่งอะ
โอ้โหมาไปแบนเลยวิ่งไปแบนเลย
ฮะ
เดี๋ยวผมชาร์จตีอยู่
ฮะ
โอ้ยโอ้โหตัวไหนอีก
โอเค
ดูนึง แบบ
อ่ะเครื่องเนี้ยอ๋อนี่ไง
ปลาหิวเลยกู
เดี๋ยวผมเปิดไฟแล้วก่อนแล้วกัน
เจอกุญแจครบหมดแล้วใช่ใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เออเจอเครื่องก่อนเครื่องสุดท้ายแล้ว
โอ้ กดผิดอีกแล้ว ต้องอย่างนี้ไม่ใช่ อะไรวะอย่างนี้เออ เรียบร้อยเอาน้ำมันมาใส่เลย
เหลือเครื่องหนึ่งนะ
ต้องเลื่อยขาอันนี้ด้วย
เครื่องนี้เสร็จแล้วนะ อ๋อที่บอกว่ามีสองฝั่งคืออย่างนี้เหรอ ซ้ายขวา อ๋อ โอเคโอเคผมทำเสร็จแล้ว ผมวางอันติดีไหมเนี่ย ตรงนี้เราต้องได้วิ่งปะถ้าไม่วิ่งผมก็ไม่วาง
โอเคเสร็จแล้ว กลับขึ้นไปข้างบนตรงที่มันโดนแขวนอะบัส
อ่าจำได้โอ้ อะไรวะเนี่ยกับดัก
เบอร์มันกลับไปเบอร์มันไม่กลับไม่หว่าอยู่
โอ้ดึงออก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 โอเค draw tab โอ้มีกับดักประตูอย่างนี้ด้วยให้ตายดิ ผมมีที่โดด
ต้องล่อมันออกไปไอ้เหี้ยนี่มัน
เผื่อมีคนหลอนผมเก็บไว้ให้แล้วกัน
อยู่ในห้อง
เดี๋ยวมันต้องวิ่งกลับที่เดิมมันต้องย่องไว้ก่อน
เฮ้ยผมเจอ lockpick ว่ะ โอ้ย อืมโอเคโอ้ย มองสียากเหลือเกินถอดแว่นแต่แรกก็จบแล้ว
ในบ้านอยู่ไหนละ
เอ้ยผม lockpick อยู่อ่ะนี่มียานี่
ไม่เอาไม่เอา
มีใครอยากได้ไหม โดบเล่นแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวผมเอายาไปเผื่อขวดนึง
regroup regroup
โอเคผมมาแล้ว โอ้ เสียงอะไรตุ้มต้ามเต็มไปหมด
ไปเจอวะเนี่ย
ใน map นี้ มาแล้วมาแล้ว ผมยังไม่มีสไลด์อ่ะต้องเอา
เสร็จแล้วมา
skill ก่อน
regroup regroup
มาแล้วครับมาแล้วครับแต่ผมหอบอ่ะอย่าเพิ่งทำอะไรนะ
แล้วก็ออกเลย หาทางออก
วิ่งกลับทางเดิมเหรอ
มันจะปล่อยของไหมนะ
โอ
ปล่อย้ป้ามา
วิ่ง
นะประตูนั้นปะ
เลือด ไหลเป็นโลหิต
มันออกทางนี้
นี่มันมามันมาเลยมันติดสโมกผมแน่
ไม่รู้มันมาจากข้างมาจากข้างหลังนี้ก็มีไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวสแกนให้
ข้างหลังไหนอ่ะ
มีสแกนอยู่
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามันมาจากนี้มันมาจากนี้เฮ้ยสโมกผมอยู่นี่เอง
สังเกตเอาเองแล้วกันโอ้ย โอ้ยช่วยด้วยทีมหน่อย
ช่วยช่วยไปก่อนช่วยไปก่อน
เออไปเออโดนสโมกแล้วไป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 วิ่ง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 โอ้กระตุก
ไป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 
โอ้ยยักษ์
กระตุกกระตุกโอ้ อะไรก็รู้เยอะแยะเต็มไปหมดต้องไปทางไหนอ่ะต้องไปทางไหนอ่ะทางนี้เหรอไปด้วยไปด้วยผมหอบผมหอบนึง นึงผมหอบง่าย
โอ้ยยักษ์ดักอีก
วิ่งวิ่งเลย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ผมผมชาร์จผมชาร์จวิ่งอยู่
อุ้ย
ไปแล้ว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 
อุ้ยล่อล่อมีคนปาล่ออย่าแม่สเต็ปนี้
เอาเอา
ดีจัด
ไม่ได้ไปทางนี้เหรอเอาผมวิ่งไปทาง ผมวิ่งไปทางรอด้วยรอด้วย
ไม่ค่อยๆมาก็ได้ค่อยๆมาก็ได้
มันไม่ค่อยไม่ได้แล้วค่อยไม่ได้ยึดตูดผมแล้วเนี่ยไปแล้วไปแล้วผมมาถึงแล้วไปเลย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 
กดสวิตช์ยังกดสวิตช์ยัง
กดแล้วกดแล้ว
สองวิประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
เหนื่อยผมเหนื่อยผมเหนื่อยผมเหนื่อยประตูอยู่ข้างหน้า
เข้าไปเลยวัด
จะเข้าประตูจะเข้าประตูอย่ามาขวางกูไปแล้วเว้ยบ๊ายบา
มาเข้าไปเลย
เออ บ้าไอ้ผมไม่รู้ต้องวิ่งทางไหนอะวิ่งหลงอยู่เมื่อกี้ บ้าไอ้ด่านหนึ่งมันเหนื่อยที่เป่งเลย
ดีแน่เลย
ดูดีเอ้ยผมดีว่ะ
ดูดีดูดี
ดีแล้วไม่ได้
ดูดีดูดี
เกมที่สองผมก็เอาเรื่องอยู่เนี่ย มันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
<laughs>